จากการสำรวจประชากรสุนัขและแมวโดยการขึ้นทะเบียนสุนัขและแมวนั้นส่งผลให้การควบคุมป้องกันโรคพิษสุนัขบ้านั้นมีประสิทธิภาพและเกิดความยั่งยืนโดยที่ผ่านมาการดำเนินการอาศัยการประสานความร่วมมือจากกรมปศุสัตว์กรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นคณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ดำเนินการผลักดันในการสำรวจและขึ้นทะเบียนประชากรสุนัขและแมวทั้งมีเจ้าของและไม่มีเจ้าของในพื้นที่รับผิดชอบลงในระบบฐานข้อมูลของประเทศไทยให้ได้ครบถ้วนภายใต้แผนยุทธศาสตร์แบบบูรณาการโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธานสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีพระราชบัญญัติโรคพิษสุนัขบ้าพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เป็นกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการควบคุมป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าได้กำหนดหน้าที่ของเจ้าของสุนัขไว้ได้แก่การให้สุนัขได้รับการฉีดวัคซีนจากสัตวแพทย์ตามกำหนดเวลาและหากพบว่าสัตว์มีอาการของโรคพิษสุนัขบ้าจะต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงรวมทั้งกรณีที่สัตว์เลี้ยงถูกสัตว์อื่นที่สงสัยว่าเป็นโรคพิษสุนัขบ้ากัดด้วยเช่นกันนอกจากนี้ยังมีกฎหมายอื่นๆที่เกี่ยวข้องที่กำหนดหน้าที่ของเจ้าของสัตว์เลี้ยงให้รับผิดชอบและเลี้ยงสัตว์ให้มีสุขภาพอนามัยที่ดีไม่ก่อความรำคาญหรือทำอันตรายต่อผู้อื่นทั้งร่างกายและทรัพย์สินและจะต้องปฏิบัติตามหลักในการควบคุมการแพร่ระบาดของเชื้อโรคในสัตว์เลี้ยงอีกด้วย
ในส่วนงานรับผิดชอบนะครับของปศุสัตว์ของเราส่วนมากเราจะเน้นเกี่ยวกับเจ้าของนะครับเจ้าของสุนัขที่มีเจ้าของอันนี้จะเป็นหน้าที่ของเจ้าของเลยที่จะต้องนำสุนัขนะครับยกตัวอย่างว่าอายุได้สี่เดือนจะต้องมาทำวัคซีนนะครับด้วยตัวเองอันนี้คือในกรณีที่มีเจ้าของแต่ทีนี้ถ้าเกิดไม่มีเจ้าของนะฮะเป็นสุนัขจรจัดที่อยู่ในวัดในโรงเรียนต่างๆอันนี้เราจะดูแลเป็นพิเศษนะครับจะมีอาสาปศุสัตว์ประจำหมู่บ้านจะมีข้อมูลว่าวัดนี้มีกี่ตัวกี่ตัวพอถึงช่วงฤดูมีนาเมษาทำวัคซีนนะครับทางสำนักงานปศุสัตว์อำเภอบัวเราจะดำเนินการฉีดวัคซีนให้ทุกตัวจำนวนประชากรนะครับทุกๆปีจะมีการขึ้นทะเบียนผู้เลี้ยงสัตว์นะครับปีหนึ่งจะขึ้นอยู่สองครั้ง ทุกหมู่บ้านทุกอำเภอนะฮะเราก็จะประชาสัมพันธ์ให้ผู้ใหญ่บ้านแจ้งเกษตรกร ที่เลี้ยงสัตว์นะครับไม่ว่าจะเป็นโคกระบือแพะแกะสุกรสุนัขแมวไก่พื้นเมืองให้มาขึ้น ทะเบียนเหมือนเกษตรกรทำนานะครับ จะขึ้นทุกปีปีละสองครั้ง นะครับครั้งที่สองนี่จะเป็นการปรับปรุง เราก็จะรู้ข้อมูลว่าหมู่นี้ นะครับมีเกษตรกรกี่รายแล้วก็เลี้ยงอะไรมั่ง
สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีในฐานะสัตวแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านการวางยาสลบในสัตว์ทรงมีความห่วงใยต่อปัญหาโรคพิษสุนัขบ้าและทรงงานวิสัญญีสัตวแพทย์ร่วมกับหน่วยสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์ภายใต้ความร่วมมือกับปศุสัตว์จังหวัดทั่วประเทศในการสร้างความตระหนักรู้แก่ประชาชนถึงหน้าที่ของเจ้าของสัตว์เลี้ยงและการขึ้นทะเบียนสัตว์เพื่อทำเป็นข้อมูลพื้นฐานที่จะนำมาพัฒนาและรับมือกับอุบัติการณ์ของโรคได้อย่างทันท่วงที และทำให้สามารถกำหนดพื้นที่ในการให้การฝึกอบรมความรู้และสนับสนุนปัจจัยการเลี้ยงสัตว์ตลอดจนการได้รับสิทธิประโยชน์จากภาครัฐกรณีประสบภัยพิบัติและโรคระบาดสัตว์โดยเฉพาะอย่างยิ่งโรคพิษสุนัขบ้าที่เป็นโรคติดต่อระหว่างสัตว์เลี้ยงไปสู่คนได้สามารถป้องกันได้ด้วยการสร้างความตระหนักรู้ถึงวิธีการดูแลตนเองอย่างถูกต้องหลังจากสัมผัสเชื้อโรคเนื่องจากโรคนี้ไม่แสดงอาการทันทีหลังถูกสัตว์กัดโดยใช้หลักสามปอได้แก่ หนึ่ง ป้องกันสัตว์เป็นโรคโดยการนำสัตว์เลี้ยงไปฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าทุกปี ปอที่สองคือการป้องกันการถูกกัดไม่ปล่อยสุนัขหรือแมวออกนอกบ้านตามลำพังหากต้องพาออกไปนอกบ้านให้ใส่สายจูงและไม่ควรยุ่งหรือเข้าไปใกล้กับสุนัขที่ไม่มีเจ้าของหรือไม่ทราบประวัติ ปอที่สามคือการป้องกันหลังถูกกัดโดยรีบล้างแผลด้วยน้ำและสบู่เพื่อกำจัดเชื้อออกไปให้มากที่สุดแล้วรีบไปพบแพทย์ ซึ่งหากทุกคนในชุมชนมีความเข้าใจที่ถูกต้องก็จะสามารถปกป้องสมาชิกในครอบครัวและสัตว์เลี้ยงที่ตนเองรักให้ห่างไกลจากโรคพิษสุนัขบ้าได้